เปียกไง
สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับผมกันนะครับเนาะกับบ่าวนุอีสานคนไกลบ้านครับผม มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิพามาลากนกครับนี่ ผู้เฒ่าสิพามาลากนกจักนกหยังดอกครับนี่มาเบิ่งนำกันนะครับเด้อ
ไปกินไปอันนี้สิ
กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ เอาดังตบก็พอง เอาหยังลากเชือกงัวลาก เอาเชือกงัวลากครับนี่ ลากต่อเฟียงว่าซั่นว่า
โอ้ยเนาะ นี่
<laughs>
ครับมันจะเป็น
แซ่นะ
มันบ่ได้กิน
หาให้หนูนำอันหนึ่ง
มันจะเป็นนกคูเฟียงครับนกคูเฟียง
เพียงอยู่กับเบิ่งเสียนี่
นกอิหยัง ลากจั่งใด ลากคนละทางนี่ ใส่
โอ้ย
ดังตบนำบ่
มันบ่เขาสิฮู้ที่ว่าคนมาหยัง
ดังตบนำบ่
นกคูเฟียงครับพี่น้อง
ใส่ดังตบมีดังตบอยู่อันเดียวบัด นี่ครับดังตบ
มันเคยเสียที่เสีย
หือ
เออแถวนี้
มาดีๆเด้อเสียก
แถวแถวบ้านลัง
เนี่ยเสียอุปกรณ์แนวหลาก
หือ
นั่นแนวหลากว่าเนี่ย
แกไปแกมา
อุปกรณ์หลาก
นี่อุปกรณ์ลากนี่
ไล่นกเริ่ม เริ่มเสียบ
เสียก เสียกใหม่ๆอยู่นี่
เสียกหลังว่า
<laughs> จักเสียกงัวผู้ใดครับพี่น้อง
ซื้อมาออกใหม่ๆบ่ทันออกงานเลย
งัวก็บ่ทันได้ผูกอยู่เอามาลากนกเลยครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับด้วยสิเป็นนกอิหยัง จักผู้เฒ่าสิพาลากนกหยังดอกครับนี่
โอ้ยก็วิ่งขึ้นอ้าวไปแล้วตัวนึง
ไปแล้วไปแล้วเสียกงัว <laughs> ได้เลยหยอด
เอ้ยเราไป ไอ้มีอันแก้ววะ
บ่บ่มี
แก้วบ่มีแล้ว หยอดก่อนครับพี่น้อง
อยู่ในอันนั้นดิ
ขอนกขอ
บ่บ่อยู่ในหนึ่งหกสองไหม
ไม่เอาเถอะ
ว่า
อิหยัง
นั่นนี่หันไหมแก้วไหม
มีเจ้าประจำตำแหน่งพร้อมติเดะ
มีหันเอามาพูดกัน
ไปหยอดก่อน
เพราะว่า
มันแบบนี้คันใต้ บ่ถึงยี่สิบนาทีข่อยบ่แม่บ้านเลย
เป็นหยัง
ครับเด้ออยู่พอเลย
คิดได้เลย อาจจะ มัน
หยอดก่อนครับพี่น้อง
บ่เหมือนไฟ
แผนกหยอดหยอดอย่างเดียวครับ
เป็นไง
ถ้ามันมืดมันข่อยบ่กลับ
เจ้าชื่อเจ้าธงเจ้า ธงเจ้าทาเล่า
โอ้ยบางแนวมันจะไปเห็นนี่หยัง
หลง อีพ่อใหญ่หนองทงเฮานี่ล่ะอีพ่อใหญ่เสียหาร ทุ่งกุลาห้องให้
บ่สีแดงมันสิเห็นก็สีขาวอยู่เนาะ
บ่
ให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้าได้ ไปอยู่ไปกินเด้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ขาวตัวนี้เอาตัวน้องข่อย
ออีพ่อเด้ อ จับให้ได้
มันได้
ลูกหลานลูกเต้ามาหากิน
มันได้ไปโกกลับบ้าน
ใจ
มาจากไกลพุ่นล่ะ
จับคนละทางกี่เสียก
เพิ่นจับ
จับเสียกคนละทางครับพี่น้องพุ่นผู้หนึ่งอยู่พุ่นเอาบ่มีไฟบ่ในแถว
พอเด้อ
ไม่เดี๋ยวมาไฟนี่แหม่ไฟบ่
ไฟ
พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่แทงเฮา
แต่ว่าผู้อันลากกันบ่มีไฟบ่หุงไปกันนี่
มาไฟบ่ติดนี่แหม่
ไปครับ
เอ
เอาอันบ่แจ้งก็ได้
อสาธุ
มามาเกี่ยวมา
ไปครับไปลุยนำกันครับเอา
เอาไปล่ะ
จักบก เอาก่อนนั่นละ อุ่นเชียงครับพี่น้อง ให้ถุงยามข่อยก็มีเด้
อิหยัง
ไฟคือกัน
มันไปแต่
เออ
เอออันนี้อันนี้มันบ่อยู่บ่ได้โดนนี่
เอา
ไม่ได้มา
ไปครับผม ไปลุ้นนำกันสิเป็นนกอิหยังครับครับ นี่แสครับพี่น้อง พุ่น ย่างอยู่พุ่น ลากคนละข้างครับพุ่นคนหนึ่งลากอยู่พุ่นลากเชือกลามงัวครับ ใช่ล่ะ เอ๊ะ แม่นบ่เด้นี่ มันตั๊กแตนดินี่ ใส่ ใส่ บ่แม่นเด้อ นี่ครับยัง คัดท้ายสามครับ โอ้ยแนมบ่เห็นเด้อ ไปครับ ได้ล่ะ ได้ไป นี่ครับ ได้แล้วครับนก นี่ นกอิหยัง อู้นก
นกกิบเฟียง
นกจิบเฟียงครับพี่น้อง นี่ ตัวซับนี่แหละครับกินกันอย่าดราม่าเด้อครับเด้อ แต่พอแต่แม่พากินตั้งทีแหละครับพี่น้อง นี่ แต้มแรกครับผม
ไป
ไปครับ พูดฮอดพูดแล้ว <laughs> เผื่อบ่ได้ นี่ครับพี่น้อง ทางเทิงทางเทิงอย่ามาทางเทิงเออเสื่อน นั่นละเฮ้ยได้อีกแล้วครับ แต้มสองครับผม แต้มสองแต้มสอง นี่ นี่ครับ ไป นี่ โอ้ย ตัวกำลังงามๆครับพี่น้อง ติดคน <laughs> เสียกติดคน เดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่าคนพูดอันอันนั้นก็ย่างย่างเดียวได้นั่นถือของแล้วก็ได้ ไปครับผม น่าแล่นไปแล้ว นกอิหยัง
ไทยไทยเอาไง
ไทยคนกับไทยอยู่เนาะ
จิบโยกระซัง
มันแช่บ่ ทั้งย่างทั้งแล่นเนาะ นี่ครับเสียก เสียกงัว ลากคนละทางครับผม สองสามคน ที่ดังตบขัดท้ายครับพี่น้อง อย่าติงอย่าติง
บ่เห็นอะไรเจ้าย่างมาข่อยเลย ย่างมา
นี่ครับพี่น้องนั่น
ย่างมา
ไปซื้อไฟเลยครับ
หนึ่งสองคนเดียว
อย่าติง อันนี้เจ้าเสียเดียว
ย่างมาข่อยไหมเจ้าเอาทำได้
อุ้ยมันเลียนมาเนี่ยตัง ตบเนี่ย นั่นเนี่ยตัวนึงอ่ะ เจ้าน้ำตัวพุ่นเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยน้ำตัวนี้
นั่นไปแล้วไป
อุ้ยสาม สามตัวครับพี่น้องสามตัว นี่ครับ
ได้เลยพ่อจาน
อุ้ยอย่าติงกันอย่างวะเนาะ
อย่าทิ้งเอา
ไปเร็ว
เดี๋ยวอย่ายางไปแหม่
ไปยัน เอาลางมาตามคนไหนมันก็บินมาเออนี่นี่
ไปแล้ว นี่นี่นี่ เอาไหมเอาไหมตีไหม ลงใส่
เออนี่แหละ
ฮะ
นี่แหละ หันเหี่ยว
เสียมัน ถืออยู่ดิ ถือโคตรถักๆนี่ไหม นั่นน่ะไปแล้วไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น พุ่น พุ่น
น้ำน้ำ
พุ่น
เลย
ไปครับไปตัว พุ่น ได้อีกแล้วครับผม จักแต้มที่เท่าไหร่ครับ ตั้งตัวได้อยู่ครับนี่ นี่ นี่ออกออกจากถุงออกจากถุงนั่นน่ะ
ถุงขาดที่พ่อถุงของเจ้า
กำถุงมาดีพุ่นไปแล้ว
ถุงที่พ่อขาดเลี้ยงนกตัวเดียว
ฮะ
ถุงขาดเลี้ยงนกตัวเดียว
ถุงขาดบ่ กำกำบ่ดี นี่ครับพี่น้อง ลงมานี่แล้วครับ ไปใส่เลย ไม่เห็นหรอไหมเสียแล้ว ได้บ่ยังบ่ ไปคุณครับ ค่อยๆก็ยังค่อยๆยัง นั่นน่ะแล่นอยู่แล่นอยู่ยับไปเลยเมียนมันเลย เมียนเลยนั่นน่ะนั่นละ นั่นละโอ้ย พุ่นสองสามตัว
เอาไว้ไว้เดี๋ยวไปเอง
อยู่ห้องนี่แหละ ท่านบ่ ไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไต่แล้วเดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ่งครับพี่น้อง มันสิบ่ได้นกครับนี่นี่นี่โอ้ยตั๊กแตน ไปครับผม นี่ครับ อุ้ยไป บ่ทันครับพี่น้อง
ลามมาเลยไปยังลามมาเลยลามมาเลย
อืม เดี๋ยวล่ะ นี่ครับ ได้แล้วครับพี่น้อง ไม่ต้องดราม่าด้วยครับเด้อ นกปลาตายเบี้ยครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ไปครับ นี่ครับได้กันนะครับเนี่ย นี่ แจ๋วครับผม นกกีเฟียง เดี๋ยวพูดละ หาหกแต้มแล้วครับ ไก่พ่อผัดแล้วพี่น้อง ไปครับ นกคนเลยป่ะ
ลกคนตัว
เอาเลย <laughs> นกคนมาเลยยังว่าตายครับ
เออลกคนไปแล้วมันยังว่าตาย
เอาไปวันนี้เราหลบผลไว้แล้วงาน
ไปครับไป โอ้ เซ่เลยไหม ผู้ลากเสียกับเซ่เลยพี่น้องเอ้ย
ของขวดเนาะ
สองขวด <laughs> ไปไปครับไป
เอาไปไหนไปไหน
ไปไหนเลย
ไปที่ว่ามันบ่
บ่
ลงบ้านจีเลย
ไม่ใส่เบียร์เบียร์
ฮะ
เดี๋ยวให้นี่
โอ้เป็นอ้อมเบียร์
ลงลงลงไปหนีเลยวะนี่
เออลงไปพูด ไปมันสิเห็นรถดอก
เออไป
ไปนี่แล้วฮอดรถกักเลยเลยแม่นวะ
ให้บกว่างฟันให้มันสิซ้ำเสียพอดี
ไปครับพี่น้อง นี่แหละครับอาวุธ
ตรงเลยบ่
เสียอยู่ค่ะแหนง
แถว
จ้องพี่จ้องพี่
อันนี้ดังตบครับ
ตรงสุดให้
ไปไป ฮะ หลุดบ่ คนละตัว
เอาไปเอาอีกนั่น
พ่นพ่นไป
บีบหัวเลย
เอาไปต่อ
ไอ้เจ้าเบ้า เดี๋ยว นี่ล่ะวัวได้กินนั่น
อันนี้กองเกี้ยครับนี่เริ่มเป็นกองเกี้ยแล้วครับ นี่จะติงจะติงนั่นน่ะนั่นดังตัวหนึง
นั่นนั่นเราไม่แถวพ่นพ่น
เดี๋ยวมาหาข่อยแล้ว
นึงนึงนึง
เดี๋ยวเมียนมันเองครับ อืม เรียบร้อยครับผม นี่ นี่ แจ๋วครับแจ๋ว บ่เสียแล้วแล้วมื้อนี้ได้หาตัวแล้วครับ <laughs> ผู้ใดบ่ได้หาตัวนี่เสียเราครับมื้อแรง เสียไปแล้ว นี่นั่นตั้งตั้งตั้ง นั่นน่ะ
นกไหล
ไปแล้ว
นกไหล
มันออกมันมันบินจากไห้นั่นมาวะ นี่ครับหลักเสียกงัว คนละฟังครับพี่น้อง ก็อยากกินนกก็ล่องไปลากเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อพากันไปลากเบิ่งเด้อ
ครับก็เป็นจังซี่ล่ะ
ครับ ต่อเฟียง
มากกล้อง
พุ่นกองเชียร์นั่นนั่งแล้วครับพุ่น ซุ่มอีกแล้วซุ่มเงียบอีกแล้ว
เดี๋ยวน้ำหาได้ของเชี่ย
ใหญ่น้ำหาได้หอดรถเลย ลิ้นพันกันแล้วครับกองเชียก็ได้ นกนกหยัง ตัวนี้ป่ะ เดี๋ยวไปเลี้ยงนะ
มัน
อุ้ย
เอาไปยากอยู่ดอกมันนี่
เอาใส่ถุงเลยมันเหลือดอก
โอ้ยนกหยังบ่พี่น้อง อย่างงามเลย
โอ้ย
กินแมงดิเนี่ย
ดัง
คันมีแมงให้กินเนี่ยว่าตาย
ไปเรื่องแค่นี้
ไปครับ นกหยังอีกแล้ว ว่างกล้องไว้เลยตัวนี้ นี่ได้อีกแล้วครับผม
นกเริ่มหลายที่หลาดเดินมา
ยิ่งเยอะยิ่งนกยิ่งเยอะครับพี่น้อง
แห่งเดินเป็นนกหลายดิ
นี่ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องดราม่าด้วยครับว่าว่านก นั่นนกนี่ มันเป็นวิถีอีสานครับผม ไปครับผม ทางคุณก็ได้นกขุมครับ ตัวผู้จีน่าดัง ใส่ใส่ถุงไว้ จีใส่แล้วจังเบิ้งก็ได้ดอก ไปครับ นี่ เดี๋ยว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  ขอจักตัวอีกจักตัวกันนะ แต่ว่าอันนี้นกจิบโจกวะก็ดีแค่วะ
น้องยังอาฟาดโลละ
เลี้ยงไปอย่างงามบ่
เลี้ยงคนหนาตัว
อืม ไปแล้ว
ไปแล้วแนมแนม
ว่าตัวนกจิบโจกนี่ไว้เป็นยังไง ปุ่นลงปุ่น ไป ฮะ
เบี้ยอ่อนพูน
ให้น้ำก่อนพี่น้อง ให้น้ำกองเคี้ยก่อนผู้ลากเสียก <laughs> นั่งกอดจอดแล้ว นั่งแล้ว <laughs> เอาผู้เฒ่ามาขากันคักเนาะ
เอา
ว่ากันเด้อ
กินกินกินถ่ายอยู่ผู้เดียวน่ะ
จะเราเอาไอ้เป็นไฟน่ะ
เออ
อยากเข้าทุกคน นะครับ
เจ้าเจ้าได้ยักตัวเลยสร้างหัวเจ้า
สอง
สอง อีกสาม
อีกสาม
อีกสาม บินมานี่แหละพี่น้อง นี่นกนี่ครับ บินไปแล้วพี่น้อง ปูน บ่ได้กินครับ ไปเลยวะ ไปแล้วตัวนั้นบ่ได้เลย ลุกลุกพ่อ ลุกไหมหุ้ย จะไปหาจูดเด้อเพียง เด็ดเลยพี่น้องตีรัดบาดเดียว
มันคนละตัว
แม่นบ่ ถ้าตั้งก็ได้บ่ เฮ้ยคนละตัวตัวนี้ ได้เสยครับ ไปครับผม โอ้คลิปนี้ยาวแท้คลิปนี้ นี่ครับดำๆพี่น้อง เมียนเลยเรียบร้อยครับผม ลงน้ำแสครับโอ้ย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  นี่ ได้เสย เปาะเปาะ คนละตัวดิหน้าต่าง ฮะ นี่ครับ นี่ ไม่จะหกเจ็ดตัวแล้วไม่ได้เสียหรอกเรานี่แรงนี่ ไม่ได้เสียกับเมา ไปครับ กึ่งจึงกึ่งจึงอยู่สองคนอยู่ไปพี่น้อง กองเชียร์ กองเชียร์เมาแล้วไปครับ ตามภาษาผู้เฒ่าแล้วครับพี่น้อง มันมวนครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ได้หลายตัวอยู่ครับ
ทำ
ซ้ำที่กินนี่
กิน
ผัดครับพี่น้องผัดแซ่บๆยกขนออกผัด ไปครับ หาเห็ดนักกินกินเขาครับพี่น้อง จังพอกันไหมครับเนาะ สำหรับกินนี้ก็ไปจำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม นี่ครับ ผู้หนึ่งเมาแล้ว ทางไหนบุ
ผู้สองมันเมา
นี่ เมาแล้วนี่
มันเลยเป็นภาระแต่ว่าแต่นอกไปทงน่ะเนาะ
ก็จะเป็นได้หลายเลย
สวัสดีครับ
เออผู้นี้เพิ่นเมา
ฟังไหม
ไปครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับผม
แต่ค่าคนเมาเสียไปแล้ว
นี่ครับ
เสียดาย
จิมาเสียดายอีหยังเดี๋ยวนี้
บ่
ได้หลายแต้มครับนี่ ตั้งหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบนี่ครับนี่นกขน
ใช่เอาใช่เอา
อ้วนยังเนี่ยจังอ้วนมันกับมัน
นี่ จะมือฉมังครับนกขน <laughs> นี่มือตบ
ท้ายไปโหลด
ไปครับพี่น้องนกแล้วก็จะพัดกินครับ ไปลองเห็ดเบิ่งนะครับเด้อ ถือเสียคนละส่วนท่านแหละลก
บ่ได้ลงทุนเนาะบ่ได้ลงทุนเนาะ
ไปดึง <laughs> ไปลงทุนหยังดอก คุณ เคลียร์มาแต่ทงผมเห็นบ่ <laughs> เสี้ยนไงเสี้ยนหลากไงไปเคลียร์มาแต่ทงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถเฉาก็บ่มีเลย
เห็นได้ละ
เอา
แค่ที่สิได้นกก็บ่ได้นก
ว่าไปด้วยเถอะ
ว่าเอาไว้จัก
ไปครับพี่น้อง
ทาแหน่ตอนเคลียร์มาว่าซั่น
โอ้ยผู้ใดไปถ่ายตัวข่อยก็ลากมาพี่เนาะ
ลงเฟซเนี่ยโอ้ยคักเด้เรา
โอ้ย
ยังยังพอกันไหมนะครับเด้อผัด เห็ดแนวกินก็ครับพี่น้อง
ผัดกันนะ กินไม่กินน้ำกันติ
ให้มากินน้ำกัน